พี่ลูกเพิ่น พี่ลูกเพิ่น เก็บไปสิ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาพ้อกับวรรณภาพาลุยค่ะ
ผม
วันนี้มากับไอ้สวงเนาะค่ะเนาะ
ครับ
วันนี้มาสองคนค่ะพี่น้อง แบบสั้นๆ เหมือนเดิมค่ะ พี่น้องผู้ใดก็พามาก็ลาบค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาเบิ่งใหม่ว่า มันสิมีเห็ดบ่เนาะค่ะพี่น้อง ก่อนสิไปเก็บเห็ดนำกันกะ วรรณภาฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อค่ะ ฝากกดติดตามให้วรรณภานำเด้อค่ะพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปค่ะพี่น้อง
แม่นครับ
จังใดกะคอมเมนต์คอมหยังกันเข้ามาได้เด้อค่ะเด้อ
ครับ
ไปลุยกันค่ะ มีสวัสดีกันค่ะ ยืนเฝ้าเห็ดค่ะพี่น้อง ลุยกันเลยพี่น้อง มา เข้ามาใกล้
ๆ โอ้ พี่น้อง อยู่ใต้ขอนนะครับ
อยู่ใต้ขอนไหมนะ
นะ ดินมันซุ่มเนาะ หม่องนี้เนาะ
เมี้ยนกันเลยค่ะ โอ้ย อันนิ้วจกเข้าไปละสิ <laughs> อันตรายอยู่เด้เนาะ เฮาก็ได้
เออ
เสียวว่ะ งามๆ ค่ะพี่น้อง ไปต่อค่ะ มาเลยค่ะ
สดๆ ทั้งนั้นเลยพี่น้อง
อุ้ย มันแห้งแล้วใบตองติดดีเนาะ โอ้ย กวาดออกแน่ค่ะ อุ้ย อันนี้แมงแทะหัวเพิ่น งามคือเก่าค่ะ มาพี่ค่ะ
ต่อเนื่องเลยพี่น้อง
ดอกนี้ก็
ดอกนี้เอาไว้
โอ้ย เอาเป็นเสื้อค่ะ
เสื้อนะครับ
นี่แบบนี้ ไป เฮ้ย
ไปแล้วครับ
ที่ว่ามันเสื้ออะไรนะ
ข้างหน้าวันนั้นห้องครับ
โอ้ย เป็นแถวยาวไปเลยค่ะพี่น้อง ลงน้ำหนักขาด้วยเนาะ เมื่อกี้ย่างขึ้นมาเขาก็เก็บมานำแน่แหละเนาะ สี่ห้าดอกจ้ะพี่น้อง
นี่ข้างหลังนะครับ อยู่ใส่อีกเนี่ย
โอ้ พี่น้อง อุ๊บอุ๊บอุ๊บ มื่นมื่นเด้อค่ะ
นี่ก็จีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้
ดอก โอ้ย ออกอยู่ในนี่ เอาโลดเลย มันจะติด โอ้ คอหักซ้ำกะ โอ้ เสียดายเด้
อ๋อ
เป็นหยัง เอานี่ก็ได้ ไปต่อค่ะพี่น้อง
ไหนครับ
พี่ค่ะ
อื้อหือ ดอกนี้พี่น้องเอ้ย แดงแบบ
อุ้ย แฝดค่ะพี่น้อง <laughs> หมวกเดียวแต่สองขาค่ะ ไอ้ยะ พออีก
ไปแบบ
พี่พี่พี่
โอ้ย แสดงว่าออก แสดงว่าออกคักแท้มึงเนี่ยเนาะ ซุ่มพี่น้องเอ้ย ที่ก่อนก็ได้
โอ้ อื้อหือ สุดยอด
ยอดเลยพี่น้อง
บ่ทันหมดค่ะพี่น้อง หมู่เมื่อกี้เนาะค่ะเนาะ
พี่น้องเอ้ย
บ่ทันหมดเด้อจ้ะ
ไปวนมาอยู่นี่นะ อยู่นำใบตองพี่น้อง น้องเฮาบ่สดแต่มื้อนี้ โอ้ย พี่น้อง
บ่ทันได้บานหลายก็ดอกเนาะ เนี่ย ดิน บานก็บานจังซี่ล่ะ
ซุ่มนะครับ
บานก็บานจังซี่ล่ะ โอเคค่ะ พ้ออีกหมู่หนึ่ง หมู่นี่น้อยๆเนาะ หัวน้อยอยู่ปกไว้ เอา อุ้ย ซะเนาะ ดอกน้อยนี่มันหลุดมาก็เอานำหลุดเนาะ มันอันนี้เด้นี่ สุดยอด เห็ดเผิ้งแดงยังเหลืออยู่เด้อค่ะ อุ้ย เริ่มเฒ่าแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนั้นขึ้นมาเป็นก้อนเป็นก้อน มื้อนี้ก็ห่างๆ เด้อค่ะ เฒ่าส่วนมาก เฒ่าแล้วค่ะ เหี่ยวแล้วค่ะ มีดอกเดียวเนาะ กำลังสิหม่นดินออก ทางนี้กำลังสิออกค่ะ พ้อเห็ดอันนี้หมู่หนึ่งค่ะพี่น้อง เอาเข้า เอาดอกนุ่มๆ จ้ะ นำมาเลย จีนะพี่น้องนี่ เห็ดเผิ้งเหลือง คือเบอร์เลยวะ พี่ พี่ดอกนี่ พี่ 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 โอ้ พอดีเป็นคำเป็นคำเลยเนาะ นำทันบ่เนี่ย โอ้ย มีดน้อยหายแล้วเด้อพี่น้อง มีดเสียจักเล่ม <laughs> สี่เล่ม พี่ดอกนี่ สี่ค่ะ เป็นหมู่เลย พี่ดอกนึงค่ะ ถึงนะ คุ้มหนึ่ง หลงแล้วเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่
นี่ เอาดอกนี้ก่อน อยู่ข้างล่างก็มีนะครับ
ลืมเอาไอ้นั่น ลืมเอาอัน อุ้ย หัก อู้ ขาเพิ่น ลืมเอากระต่ามาใส่นำ เอาดอกสิ ไป อุ้ย อุ้ย เก็บต่อ เดี๋ยว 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 ดอกงามเลย กำงางเนาะ แต่ละหม่องเนาะ
เป็นสะออนเลยพี่น้อง
พี่ ของดอกงามเลย เบอร์อีหลีวะ มาพ้ออีกหมู่หนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ย มัน โอ้ย มัน สีบ่สดปานใดค่ะ ป่าดอยนี่ เป็นกำค่ะ นี่แต่ดอกน้อย ดอกน้อยอยู่ ไป อีก เห็นไหม นี่ใช่ไหม โอ้โห ใช่ป่ะ ยังบ่ทันข่อยนี่ หมู่นี่คือสีออกส้มๆ จักหน่อยเนาะ โอ้ย ขาตัดขาโพด ต่อจ้ะ
นี่แม่นบ่ครับนี่ เนี่ย เหยียบ โอ้
ว้าย เหยียบอีหลี เอาคือเก่า เห็นเนาะ
นี่
อันนี้ดอกน้อย โอ้ย หลุดมานำ เอาไปนำอยู่ดอกนี่ค่ะ โอ้ย
นี่ดอกนี้สวยงาม
สวยงามค่ะ ไป
เอา
เบอร์ยังสิถ่ายอยู่บ่ มันแม่นหยังวะ
ไก่
ลองเบิ่ง เคลียร์หน่อยๆ ก็ปิ้นนะคะ เห็ดเผิ้งเขาขาใหญ่ค่ะ โอ้ ดอกนี้บ่ได้ ได้ดอกเดียว พี่ลูกเพิ่น พี่ลูกเพิ่น
ตาฮักแท้
ขาใหญ่ๆ ค่ะพี่น้อง กูตาฮัก พวกเห็ดละโงกเหลืองค่ะพี่น้อง บ่โชว์
เห็น เห็น
หมดบ่
สุดอกนั่นแหละ นี่
โอ้ย จังซี่แน่ใคร งาม
อ้วนงามแต่ตอน
โอ้ย เห็ดเผิ้งเขาใหญ่
สมบูรณ์ดี
โอ้ ขา เจิดค่ะ
อ้วนท้วนสมบูรณ์พี่น้องเอ้ย
เอาละ พี่ โอ้ย ดอกนึงค่ะ
เฮ้ย
นี่มันมีมันก่อหญ้านี่ไหม บ่เห็นไหม
บ่แม่นอัน
เป่า
ขนมเค้กยูโร พี่น้องเอ้ย เบิ่งนำกันพุ่นน่ะ
โอ้ย
กลิ้ง กลิ้ง กลิ้ง
พี่ เออ โอ้ย ก้อนหินไหล
พี่น้องเลย
ได้ไหม ไม่ได้ค่ะ
สามสี่ดอก
ได้แต่ได้นี่แหละเนาะ ได้แต่ดอกน้อยนี่แหละ โอ้ คนกี้ก็กิน ดอกนี้เหี่ยวแล้วค่ะ บ่ได้แล้วค่ะ ประมาณนี้ค่ะ นี่สวยๆ งามๆ ค่ะพี่น้อง หอบใส่เอาโลด
โอ้ย
แข็งดีดีว่ะ คันบ่มีฝนน่ะเพิ่นแน่นอนอยู่แล้วความแข็ง ไปต่อค่ะ เห็ดเผิ้งเหลืองงามๆ จ้ะพี่น้อง
โดดเดี่ยวเดียวดาย
แต่มันก็อยู่หม่องอันนี้เด้ มันอยู่ใกล้หม่องเก่ามันเด้ล่ะ ดอกเก่าเฒ่าหมดแล้วเนี่ย อันนี้เกิดใหม่เนี่ย เหลืองหุยปานกล้วยค่ะพี่น้อง อุ้ย งามเด้ ปาดค่ะ งามค่ะ ค่ะ เห็ดไหม อุ้ย กำงามเลยค่ะพี่น้อง งามค่ะ อุ้ย แดงซ้ำๆ เนาะ อู้ เพิ่นอยากกันเหี่ยว นี่ ดอกนี้บ่เอาเนาะ อุ้ย ขี้กระตือก็ฮ้องหิวข้าวละ อุ้ย มาค่ะ มาต่อจ้ะ อุ้ย อันนี้ดอกหอมนี่สองนี่
เขานั่น
นี่ก็บาน แข็งเกเรเนาะ คันบาน คันเพิ่นแล้งแน่นี่ แข็ง เริ่มหัวแตกแล้ว <laughs> มาอยู่โดดเทิงสูงโพด หัวแตก งาม ก็ยืน แข็ง แข็งดีครับพี่ บ่ค่อยแดงเนาะ เพราะว่ามัน
มันถืกแดด พี่น้อง
จังใดเพิ่นมาอยู่แดด
โอ้ งามจัง
ท้องยังงามๆ อยู่ค่ะพี่น้อง โอ้ย พี่ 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 เกือบมองข้าม โอ้โห เพิ่นสีบ่แดงเนาะ ต้องแข็งเกเรค่ะ แดงจักหน่อย อยู่ในฮ่มอยากแดงเนาะ นี่ค่ะ โอ้ย สีสังกะปั่นกันปั่น งามอยู่นี่ กล้องสวยงามค่ะ โอ้โห ค่ะ โอ้ งาม ค่ะ สำหรับผลงานมื้อนี้ค่ะพี่น้อง ขาย่างลงเมือค่ะพี่น้อง ก็ได้ประมาณนี้แหละค่ะ ก็เต็มตาอยู่เนาะค่ะเนาะ มาสายๆ ค่ะ หลังจากเฮ็ดงานเฮ็ดเวียกเจ้าของแล้วเนาะพี่น้อง โอ้ย เขาเจ้าขนไปมื้อเช้านี้สุดยอดค่ะ นั่นไอ้สวงหาอีหยังอีกเด้ ได้อีหยังอีกไอ้สวง เห็ดเผิ้ง ยังเคี่ยวเห็ดเผิ้งอีกอยู่ค่ะนั่น ไปะ เฮาถึงเวลาลงเมือละปะ เฮามาล่ำลาพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อค่ะ พี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ จังใดก็ฝากติดตามนำเด้อค่ะ เพราะเป็นกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อไปค่ะพี่น้อง อีหยังใส่มาเบิ่งกันนะ ได้หลายบ่ เอาโชว์กันนะ ว้าว ขนาดเคี่ยวทางเมือเด้อค่ะนี่ ปะ เฮาก็ได้ คุณนะ อู้ คือสดแท้ ไอ้สวง เอาอันนี้ออกแน่ กลับละเด้อค่ะพี่น้อง วรรณภาพาลุย กับบ่าวสวง
ครับ ครับ
สาววัน
ขอบคุณนะครับเด้อ
กลับบ้านละเด้อค่ะพี่น้อง เดินทางกลับละค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ลาไปก่อน คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่เด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ